เด้อ
เออ
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวกอดแน่นๆค่ะกอดพี่โต้ไว้
โอ้ย
อืมกอดเอวกอดเอวจะกอดแขน
เป็นตาหยานนะก่อนแนนค่ะ
หนูกลัวเหรอคะ กอดกอดทั้งใต้แขนนั่น
ไม่กลัว เออ มันลึก
มันไม่ลึกค่ะ ตรงนี้นิดเดียว
ว่ามันมดแดงกัด
น้องยิกบ่ กอดเอวที่ละหนูจะกอดแขน เออให้โตพาไปนั่น
อ่า
มันสิพาน้องกวมได้อลูกอย่าคมแห้งเด้อ
ลองดูกัน อ่า
น้องกลัวน้องกลัว จะยอมจะยอมเห็นบ่น้ำล้น กอดเอว
เอาน้ำขึ้นไหลขึ้น
ฮะ
น้ำขึ้นไหลขึ้น
เอาเจะของยมน้ำลานยมน้ำนั่นนี่เนาะ กอดเอวกอดเอวพาน้องถอยหลัง
เออ
นั่นถอยหลังแล้วก็เดินหน้า นั่นกลัวไหมนาริตะ ไม่กลัวแล้วค่ะมองทางด้วย เอาเอากลัวเหรอคะ
เอ้ เอ้ย
พาน้องอันเออพาน้องมันได้แต่ถอยหลังบ่มันไปทางหน้าบ่ได้บ่
ไปน้
ขาบ่ถึง เอออาตีนยันนี่ ไปแล้ว <laughs> อืม เอามดกัดเหรอคะมีมดเหรอ
ำหากันเถอะเดี๋ยว
ใส่มาเบิ่งมาเบิ่ง
ไปหาอ้วนไปหาอ้วน
มาดูมาดูให้ป้าอ้วนดูหน่อยไหนมดกัดตรงไหน โอ้ตรงไหนมดกัด ไหนขอดูหน่อยมีมดกัดด้วยเหรอคะ ไหนขอดูหน่อยหันตูดมาสิกัดตรงไหนหันมาหันมา หัวพี่โตไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ไปให้ดูนะ
โตมันตกลงหันเนี่ยโต
อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันบอกไป
ไหนพี่โต อ่ะ ไปปะไปปะ
ลองพื้นฐานดู ไปอะ
อ่ะนอนลง เออ
อุ้ยแม่มันไปแล้ว
ไอ้โตก็ได้ มันพอดีปะ ตำตำนี่มันสิแตกตำเลี่ยมนี่ อืม อันนี้สาลงลงลอย <laughs>
เย็น
พี่โตมาหาน้องหน่อย
เดี๋ยว ทำมาขึ้น
ขึ้นไหมตะ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นเองได้ไหม
มาถึงไหมนี่
ขึ้นเองได้ไหมคะ
มาขึ้นตรงนี้
มาขึ้นตรงนี้ค่ะ ขึ้นบนขอบนี่แล้วค่อยขึ้น
ฮะ มาเลย
เอาเทียงเทียงเด้อ อย่าพาน้องไปทางเลิกเด้อ
มันยิก
น้องยิกบ่น้องย่าน อย่ายิกอ้าย อย่าหยิกพี่โต้นะ เดี๋ยวพี่โต้เจ็บ
เนี่ย ยังกัดหน่อย
ฮะ มดกัดบ่ มดกัดขาเหรอคะ
เฮ้ย
<laughs> พากันปีนเด้อ
เฮ้ย
เอาหมุนหมุน
โอ้ย โอ้ย
หนูกลัวเหรอคะ เอาพอแล้วพอแล้ว น้ำล้นโตน้ำล้น เอาน้องตกแล้วนั่น
แม่ลากัน มา
อุ้มเอาน้องอุ้มเอาน้อง เออ ขาถึงดินอยู่ ออกก่อน อืม
หลังนี่ไง
ค่อยขึ้นไปไหม
กลับไป
กลัวไหมคะ
ตามพี่มือ เดี๋ยวนั่งเพิ่งอีก
เล่นน้ำค่ะ โตจะไปเลิกเด้อมันพัด นั่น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 
โตมา
พี่ต้ม เรียกพี่โต้มาสิ เอา น้องอยากขึ้นกับพี่ไหม ขึ้นกับพี่โต้ไหม
เอาแม่แม่
<laughs> ไอ้โต้ก็ได้ ถ้ามันเปลี่ยนดูไหลไหมล่ะ
อ้าวพี่ตา
พี่โต้น้องอยากเล่นด้วย
นะคะสิ
คลาสสิกแล้ววะในตัว
ไปแล้ว โอ้
เนี่ย
ย
<laughs> พี่โต พี่โตพี่โตเรือห่วงยางคว่ำแล้วน่ะ มาหนูเดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้อ้วนจับค่ะ นั่งลงไม่อ้วนจะจับค่ะไม่กลัวไม่กลัวอ้วนจับอยู่ค่ะเนี่ย อ่ะนั่งลงงั้นหนูนั่งลงน้ำนั่งลงน้ำเลยค่ะ โอเคค่ะนั่งลงเย็นสบายโอเค
เดี๋ยวแล้ว
มันสิหัวฟาดพุ่นได้อล่ะลูกนั่น ไปอยู่ขอบย้ำมาทางพี่
ไม่กลางๆลูกก็ติด
ปีนลงหันหัวฟาดขอบด้วยนั้น
ตามไปแล้ว เออไม่กลาง
เอามัน
ว่าโบลมต้นล่ะ
บ่ล่ม
อะไรพี่สองสาวไปไหนอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดอยู่บ้านพุ่นคือ
อ๋อ
เมื่อกี้เอานาริตาสอนไทยกับบ่ขวมเด้
ก็จังร่มออก
ได้อยู่ ล่มออกซั่นบ่
เออ
เออคือสิล่ม มันสอดซั่นบ่
ไม่รู้
เอาเอา
ต้องถาม
เย็นดีบ่
เอาไม่ต้องทำอะไร
พี่โตกิน
วิ่งจะลอย
พี่โตไปแล้วพี่โตไปแล้ว อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเค ตำแต้มตำแต้มตำแต้ม
เออ
<laughs>
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่ะตำแต้มตำแต้มตำแต้ม
ปิ๊บ ไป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 
เอาผู้อยากทำอันนั้นก็ได้เอามา เย็นสบายไหมคะหนู เย็นสบายไหม เย็นสบาย พี่โตสิเฮ็ดแนวใดนั่น โว้ย นั่นนั่นเฮ็ดหยังจังซั่น ได้กินน้ำบ่ อย่าเฮ็ดแบบนั้น ได้กินน้ำบ่
แม่ลมมันออก
ปิดฝาปิดเออ อุ้ยใครอ่ะนี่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  โน่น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 ค่ะโน่น ตาพี่เบิ้งมือสี่บ่พุ่น ว้าย ช่างน้อยทำอะไรคะถามดู
เล่นน้ำ โอ้
เออ ช่างน้อยทำอะไรคะ
เอามันรอบแล้วแม่คอ
นี่นี่ลมพัดลมพัด
ควันก็เบี่ยว
เออ
แล้วว่ามันหัว
ลมออกบ่ หนูเดินมาเอาได้ไหม